สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดโทรศัพท์สำรองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเนี่ยเข้าไปที่ Play Store นะครับ โอเคนะครับ เข้า Play Store แล้วให้พิมพ์ว่า ตามนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วเข้าที่แอปนี้นะครับ เข้ามาแล้วให้กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเปิดแอปนะครับ แล้วกด เปิดแอปมาแล้วนะครับ กดที่แอปแล้วนะครับ น้องๆต้องถามด้วยนะครับ ต้องถาม ผ่านทดสอบกันนะครับ เมื่อน้องๆทำเสร็จแล้วนะครับ เข้าที่หน้าตรงนี้ครับ กดที่ตรงนี้ เป็นไร โอเคนะครับ กดเข้าไป สัญญาณผมไม่ดีนะครับ รอแป๊บ สัญญาณเป็นอะไรอะ โอเคนะครับ กดที่รูปโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ รอนะครับ